สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า ผู้ใดแวะเข้ามา ช่องของเหมียวกะ เชิญแซ่บจ้า นี่จ้า มื้อนี้เป็นน้ำพริกปลาแซลมอนจ้า แล้วก็มีผักหอมป่าจ้า ที่น้องเหมียวไปเก็บมาเนาะจ้าเนาะ กะรอบที่เท่าใดเหมียวกะจำบ่ได้ดอกจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันออกหลายเหมียวกะเก็บอยู่เรื่อยๆจ้า เวลาเหมียวออกไปย่าง จ้า นี่มีบักถั่วขั่วจ้า ถั่วดินขั่ว แล้วก็มีผักสามสีเนาะค่ะเนาะ บีทรูท แครอท แล้วก็บรอกโคลีเด้อจ้าเด้อ มาจ้ากินข้าวนำกันจ้าเหมียวหิวหลายหลายจ้า นี่ค่ะข้าวเหนียวร้อนๆจ้า นึ่งสุกใหม่ๆ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า นี่แหละจ้าแนวกินต่างแดนค่ะ กินเพื่ออยู่เนาะจ้าเนาะ ไปมีแฮงไปทำงานเนาะจ้า บ่ได้อยู่เพื่อกินเด้อจ้าเด้อ อยู่เพื่อกินน่ะมันคนขี้คร้านจ้า ไปก่อนจ้า หิวข้าว มาเด้อจ้าเด้อกินข้าว